เริ่มแล้ววิ่งฟรีมอเตอร์เวย์บางขุนเทียนเอกชัย นี่คือภาพการเปิดทดลองให้บริการมอเตอร์เวย์สาย 82 ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย เชื่อมต่อถนนวงแหวนด้านใต้ค่ะ โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธี พร้อมผู้บริหารกระทรวงคมนาคม กรมทางหลวง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย และจังหวัดสมุทรสาครค่ะสำหรับมอเตอร์เวย์หมายเลข 82 ช่วงบางขุนเทียนเอกชัยจะเปิดให้วิ่งฟรีทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะผู้ที่มาจากถนนพระรามที่ 2 ขาเข้ากรุงเทพ สามารถขึ้นที่ด่านมหาชัย 1 บริเวณกิโลเมตรที่ 20 ถ้าต้องการมุ่งหน้าทิศทางบางแค บางบัวทอง ดาวคะนอง ขับไป 4 กิโลเมตรให้ลงที่ด่านพันท้ายนรสิงห์ ตามป้ายบางแค บางบัวทอง สามารถลงไปเชื่อมต่อถนนพระรามที่ 2 ได้ค่ะ แต่ถ้าต้องการเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนด้านใต้ ให้ขับต่อด้านบนไปอีกประมาณ 6 กิโลเมตร ชิดซ้ายใช้ทางยกระดับบริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนขับผ่านโครงเหล็กด้านหน้าซึ่งเป็นระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น สามารถไปจ่ายค่าผ่านทางรูปแบบเงินสด หรืออัตโนมัติที่ด่านปลายทางค่ะ ซึ่งการจ่ายค่าผ่านทางตรงนี้ไม่ใช่ค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์สาย 82 นะคะ แต่เป็นของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยค่ะ ส่วนขาออกกรุงเทพใช้ถนนพระรามที่ 2 มาถึงกิโลเมตร 16 สามารถขึ้นใช้ด่านพันท้ายนรสิงห์ขับไปบนมอเตอร์เวย์สาย 82 ประมาณ 4 กิโลเมตร เพื่อลงด่านมหาชัย 1 มุ่งหน้าถนนเอกชัย หรือเชื่อมต่อถนนพระรามที่ 2 มุ่งหน้าทิศทางสมุทรสงครามหรือภาคใต้ได้ค่ะสำหรับผู้ที่มาจากถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนด้านใต้ก่อนถึงต่างระดับบางขุนเทียน สามารถใช้ทางยกระดับเพื่อจ่ายค่าผ่านทางบริเวณด่านบางขุนเทียน 2 ก่อนเข้าสู่มอเตอร์เวย์สาย 82 วิ่งฟรีไปจนถึงทางลงด่านมหาชัย 1 ค่ะ
ย้ำว่ามอเตอร์เวย์สาย 82 บางขุนเทียนเอกชัยวิ่งฟรีทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนที่ต้องจ่ายค่าผ่านทางคือผู้ที่ใช้ถนนวงแหวนด้านใต้ค่ะ